Your life is yours ชีวิตเป็นของมึงค่ะ ตั้งแต่เล็กจนโตกูไม่รู้นะว่าฐาน family ของพวกมึงเป็นยังไง แต่ว่าสำหรับกูคือแบบโตขึ้นมาในค่อนข้างที่จะ Thai traditional family คือมีความแบบว่าเคารพซึ่งกันและกันในครอบครัว มีความแบบว่าค่อนข้างที่จะ it's a pattern มันมี pattern ของมันที่จะเติบโตมาเป็นเด็กที่ดีเนี่ยจะต้องทำยังไงในครอบครัวไทยอ่ะ มีกาลเทศะเอยต้องแต่งตัวแบบมิดชิดนะ เวลาไปเจอผู้ใหญ่อะไรอย่างเงี้ย ซึ่งมันเป็นถามว่ามันเป็นเรื่องที่ดีไหมดีมากนะ แต่ว่า on the other hand อะมันยากมากที่มึงจะหาความเป็นตัวเองได้อะมันค่อนข้างยากที่จะตัวตนที่แท้จริงของกูคืออะไรวะ เพราะว่าเขาบอกให้มึงใช้ชีวิตใน pattern เนี้ย แล้วณจุดหนึ่งของกูอะกูกลับกลายเป็นว่าเอากูหาตัวเองยังไม่เจอนี่หว่า ตัวเองที่แท้จริงเป็นยังไง ชีวิตจริง ๆ ของกูคืออะไร เพราะว่ากูใช้ชีวิตมาในค่อนข้างที่จะแบบว่าตรงกับสิ่งที่พ่อแม่ต้องการอะเอาง่ายๆ ซึ่งมันถามว่าเป็นเรื่องที่ดีไหมเป็นเรื่องที่ดีต่อตัวเราแน่นอน Take advice จาก your family is the best always. At the end of the day, you have to find out what is really yours, your way to live this world อะเพราะสุดท้ายแล้วชีวิตมึงก็เป็นของมึงจริงๆจริงๆ
ใช่สำคัญมากๆใช้ชีวิตในแบบที่ตัวเองต้องการ